เวลาที่เราเจอคนเห็นแก่ตัวบ่อยๆ เราจะอึ้งและแอบสงสัยว่าทำไมสิ่งดีๆ ที่เราให้ไปเหมือนไม่เห็นค่าอะไรเลย ไม่ต้องงงนะคะ เพราะนั่นคือนิสัยหรือสันดานของคนค่ะ ที่ได้อะไรมาง่าย ๆ มักจะไร้ค่าหรือไม่เห็นคุณค่าในสิ่งนั้น เมื่อไหร่ที่เราดีเกินไป เราจะถูกมองว่าหลอกง่าย ยิ่งเราเสียสละ ยิ่งโดนเอาเปรียบ ถ้าไม่มีข้อจำกัดอะไรเลย ง่ายไปหมดทุกอย่าง ปากหนักขี้เกรงใจ คิดว่ายอมได้ก็ยอม ให้ได้ก็ให้ แล้วก็มาสงสัยตัวเองว่าทำไมยิ่งทำยิ่งมีแต่เสีย ไม่เห็นได้อะไรกลับมาเลยสำคัญคือต้องรู้ว่าเราควรดีกับใคร ไม่ควรดีกับใคร เราไม่ใช่จะดีกับทุกคน และทุกคนก็ไม่ได้จะสำนึกในสิ่งที่เราให้ไป และยิ่งโชคร้ายไปเจอคนที่เห็นแก่ตัวโลภมากเอาแต่ได้ ยังไงต่อให้คุณให้ไปเท่าไหร่ คุณก็ไม่มีความสุขอยู่ดี ดังนั้นจงกลับมาให้คนที่เห็นค่า และการให้ของคุณจะมีค่าและมีความสุขมากขึ้นค่ะ